โอเค อันนี้ก็เป็นเก็บตกนะ เมื่อกี้ลืม ว่าจะไปตัดใส่ที่หลังก็ขี้เกียจอะเดี๋ยวทำเป็นวิดีโอแยกกันเลยกันนะ ก็มันจะมีเกมอีกเกมหนึ่งด้วยที่ว่าประกาศรีเมค ของเครื่อง Famicom นะ ก็คือเกม Shadow of the Ninja นะ ซึ่งเกมนี้ก็เป็นเกม ของเครื่อง Famicom นะครับ เล่นได้สองคนพร้อมกัน co-op นะ ออกมาตั้งแต่ปี หนึ่งเก้าเก้าศูนย์ นะ เล่นได้สองคน แล้วก็ออกในอเมริกา หนึ่งเก้าเก้าหนึ่ง นะ เราจะเล่นเป็นนินจาสองคนนะ ชื่อฮายาเตะกับคาเอเดะ คาเอเดะ ซึ่งถ้านินจาญี่ปุ่นนี่ชื่อฮายาเตะนี่เยอะมาก เหมือนจะเป็น เหมือนจะมีบุคคลเป็นมีตัวตนป่ะ ชื่อนี้ผมไม่แน่ใจนะ ก็คือเอามารีเมคเลยแหละ เอาไปดูผมนั่งทำวิดีโอไว้ ให้อารมณ์นึกถึงเกม นี่เลย Ninja Warrior อ่ะ เกมเนี้ย Ninja Warrior อ่ะ วันเกมเทียบรีเมคเหมือนกันนะ ซึ่งอันนั้นก็ดีสนุกมากเลยเหมือนกันนะ ไอ้ gameplay ก็จะคงเดิมนะ แต่ก็ทำแอนิเมชันอะไรก็ เข้ากับยุคนี้อะ แล้วก็ตัวละครหญิงแบบขาแน่นมาก ญี่ปุ่นเขาเน้นขาแน่นกันหรอ นี่มาตัวต้นฉบับ ต้นฉบับผมหาที่เขาเล่นสองคนไม่เจอเลยนะ เจอคนเดียว นี่ก็ยังคง อารมณ์เดิมดนตรีก็เหมือนเดิมเห็นไหมดนตรีปรับใช้ดนตรีอันเดิมมาแต่ปรับปรุงใหม่ แล้วจะอันนี้ของเดิมจะพกอาวุธได้อันเดียวนะเห็นปะ นี่บอส stage แรก ของใหม่นี่แบบว่า ลำบึกมากดูของเก่าดิ แต่ผมจำได้ผมเคยเล่นตอนเจอตัวนี้ครั้งแรกมันก็น่ากลัวมากเลยว่ามันเร็วมาก แล้วดูของเราจะมีอาวุธ item เพิ่มอ่ะหลายอันนะเห็นว่าพกได้หลายอันแล้วก็สลับได้แต่มีการเปลี่ยน เอามาต่อสู้แล้วก็มีใช้เพิ่มพลังด้วยนินจา เนี่ยดูดิมีให้เราพกได้เยอะมากเลย นินจากินขนมปังนะ จะมีเลือดเพิ่มเรื่องเพิ่มเลือด บอสเขาก็ปรับปรุงอ่ะใช้บอสเดิมแล้วปรับปรุงเนี่ย นี่นี่ อันเดิมไม่แน่ใจว่ามีสายฟ้าหรือเปล่า แต่อันนี้ก็จะเป็นเพลงเดิมกับ stage แรกนะ ของใหม่เพลงน่าจะเยอะขึ้นนะ เห็นแล้วคิดถึงเลยอ่ะเกมตอนเด็กๆผมก็ชอบอยู่เหมือนกันนะ เล่นบ่อยอยู่ เนี่ยก็มี เขาก็ใช้โทนทรงเดิมได้แบบดึงอารมณ์เดิมๆได้อยู่นะถึงว่าจะเอามารีเมคอะ นี่บอสตอนนี้ก็ดีนี่คือตัวเวอร์ชั่นใหม่ ไอ้พวกท่ามันก็ดึงจากเอาของเดิมมาใช้เยอะด้วยนะเนี่ยยิงยิงระเบิด นี่ดูหน้าตาเหมือนเดิมเลยแบบเห็นแล้วแบบเฮ้ยมันใช่เลยว่ะเดี๋ยวแล้วมันยิงเหมือนกันด้วยดูดิ โคตรเจ๋ง นี่เขาเล่นสไตล์เลยตายอย่างไว อืมเอามีเอาบอสมาให้ดู แต่มันก็อยู่ในหน้าปกอยู่แล้วนะ เนี่ยโอ้ โอเคจบกันไป ก็คิดว่าออกมาคงได้เล่นแน่นอนนะครับ ปีหน้า โอเคเทปสั้นๆนะปิดท้าย ควันหลงอีกนิดนึงขอบคุณครับ